สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเจาะลึกเรื่องเข้าพรรษากันนะคะ คือปกติเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อเป็นช่วงหน้าฝน พระท่านอยู่จำวัดไม่เดินทางอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่พอได้ไปอ่านเจอธรรมเทศนาของท่านพุทธทาสภิกขุ ที่ท่านแสดงไว้เมื่อปี 2528 โห พบว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะมา ทำความเข้าใจความหมายของการเข้าพรรษาทั้งในแง่การปฏิบัติ หรือที่เรียกว่าทางวินัย แล้วก็ในทางธรรมะด้วย ซึ่งน่าจะปรับใช้กับพวกเราทุกคนได้ไม่ใช่แค่พระสงฆ์นะคะ มีอุปมาหนึ่งที่ท่านพุทธทาสพูดไว้น่าสนใจมากค่ะ ท่านเปรียบว่าฝนเนี่ยเหมือนกิเลส
อือหือ
ที่มันคอยรั่วรดจิตใจเรา ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนดูแลใจให้ดี ก็เหมือนหลังคาบ้านที่มุงไม่ดี ฝนก็รั่วเข้ามาได้
ครับ เป็นภาพที่ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ กิเลสในที่นี้ก็พวกความโลภความโกรธความหลงทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ ฟังแล้วสะดุดเลย
ครับผม จริง ๆคำว่าพรรษาเนี่ยแปลตรงตัวก็คือฤดูฝนนั่นแหละครับ แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันมีความหมายมากกว่านั้น โดยเฉพาะในทางวินัยหรือการปฏิบัติ ช่วงเข้าพรรษาถือเป็นเวลาที่เราจะตั้งใจทำสิ่งต่างๆ ให้มันดีที่สุด ให้เข้มข้นขึ้นกว่าเดิม เป็นช่วงเวลาปฏิบัติแบบเข้มข้นจริง
อ๋อ ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของพระสงฆ์อย่างเดียวฆราวาสอย่างเราเราท่านๆเนี่ย ก็สามารถเข้าพรรษาในความหมายนี้ได้เหมือนกันถูกไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ
อย่างที่ท่านพุทธทาสยกตัวอย่างไว้ อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ เช่น ตั้งใจว่าจะไม่สูบบุหรี่เลยตลอด 3 เดือนนี้ ซึ่งแม้จะดูง่ายๆ แต่จริง ๆ มันต้องใช้กำลังใจเยอะมากเลยนะ ในการคุมจิตตัวเอง
ถูกต้องครับ การตั้งปณิธานแบบนั้นแหละครับ คือการเข้าพรรษาของฆราวาสเลย เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่เราจะได้ฝึกฝน ขัดเกลาตัวเองให้สะอาดให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกในทางธรรมะนะครับ การเข้าพรรษาก็คือช่วงเวลาพิเศษจริง ๆสำหรับการเร่งพัฒนาศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญาให้มันงอกเงยขึ้นไปอีก
ค่ะ
เริ่มต้นที่ศีลก่อนเลย ศีลในที่นี้ก็คือการควบคุมกายกับวาจาของเรานี่แหละครับ ให้มันสะอาดหมดจดจริง ๆ ปราศจากโทษ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ตาม ทำให้ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยสะอาดทางกายทางวาจา เป็นพื้นฐานสำคัญเลย
พอเรามีฐานกายวาจาที่มั่นคงด้วยศีลแล้ว เรื่องของใจล่ะคะ ต้องทำยังไงต่อ
ครับ ตรงนี้แหละครับที่เราจะก้าวไปสู่สมาธิ สมาธิก็คือการฝึกฝนจิตใจให้สะอาด ให้ตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วอกแวก ท่านพุทธทาสท่านสรุปด้วยคำสั้นๆ แต่คมมากว่า เอกัคคตาจิต
เอกคัคตาจิต
ครับ คือสภาวะที่จิตมันแน่วแน่ มีอารมณ์เป็นอันเดียว ไม่ซัดสายไปไหน และที่น่าสนใจมากๆ คือ ท่านระบุเป้าหมายของจิตที่ตั้งมั่นนี้ไว้ว่า ให้มีพระนิพพานเป็นอารมณ์
โห พระนิพพานเป็นอารมณ์ ฟังดู สูงส่งจังเลยค่ะสำหรับคนทั่วไปอย่างเราเราพอจะเข้าใจในเชิงปฏิบัติได้ยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือพระนิพพานในบริบทนี้เนี่ยอาจจะมองเป็นสภาวะของความสงบเย็นอย่างที่สุด เป็นอิสระจากความทุกข์จากกิเลสต่างๆ ที่ท่านเปรียบเหมือนฝนรั่วใส่ใจเรานั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ
การมีนิพพานเป็นอารมณ์ก็คือการตั้งเป้าหมายสูงสุดของเราไว้ที่ความสงบ ความสว่าง ความไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งเร้าต่างๆ เหมือนกับว่าในช่วงเข้าพรรษา3 เดือนนี้ เราพยายามจะซ่อมหลังคาใจของเรา ไม่ให้กิเลสมันรั่วรดเข้ามาได้ง่าย ๆ ตั้งเป้าไปที่ความสงบเย็นเป็นหลัก
เข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ เหมือนการตั้งเป้าหมายให้จิตเรามุ่งไปสู่จุดนั้น
ใช่ครับ และเมื่อศีลเราดี สมาธิเราเริ่มตั้งมั่นแล้วเนี่ย จิตใจที่สงบไม่ฟุ้งซ่านนี่แหละครับ จะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยที่จะนำไปสู่ขั้นต่อไปคือปัญญา ปัญญาก็คือความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต เข้าใจตัวเอง เข้าใจโลกตามที่มันเป็นจริง ๆ อย่างชัดเจนขึ้น ซึ่งก็ถือเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว การเข้าพรรษาก็เลยเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราได้เข้าคอร์สเข้ม เพื่อพัฒนาทั้ง 3 ด้านนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วพรรษาจึงไม่ใช่แค่เรื่องฤดูฝน หรือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเฉพาะของพระสงฆ์เท่านั้น แต่เป็นช่วงเวลาพิเศษจริง ๆ ที่เราทุกคนสามารถใช้โอกาสนี้ ตั้งใจขัดเกลาตนเอง ทั้งกาย วาจาและใจ เพื่อให้เราสะอาดขึ้น สงบขึ้น แล้วก็มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยครับ การปฏิบัติทั้งศีล ทั้งสมาธิ และก็การบ่มเพาะปัญญาในช่วงพรรษานี้ ทั้งหมดล้วนมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คือความสะอาดบริสุทธิ์ การมีจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว และท้ายที่สุดก็คือความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อความพ้นจากทุกข์ อย่างที่ท่านพุทธทาสได้ชี้ทางไว้นั่นแหละครับ
ทำให้เข้าใจความหมายของการเข้าพรรษาเปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้ไปคิดต่อกัน จากที่ท่านพุทธทาสกล่าวว่า สมาธิคือ เอกัคคตาจิต โดยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์คำถามทิ้งท้ายให้เราลองไปใคร่ครวญกันดูนะคะ ก็คือว่า ในชีวิตประจำวันของเราในช่วงเข้าพรรษานี้ การพยายามรักษาความสงบเย็น หรือเป้าหมายแห่งความไม่ทุกข์เนี่ย ให้มันเป็นเหมือนหมุดหมายของจิตใจเราอยู่เสมอ มันอาจจะมีหน้าตาหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมสำหรับแต่ละคนได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะลองนำกลับไปคิดเป็นการบ้านดูนะคะ